สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Energy Design ดีไซน์พลังงานด้วยตัวของคุณเอง เพราะทุกอย่างจะเกิดขึ้นจริงในชั้นพลังงานก่อน เมื่อสะสมพลังงานเข้มข้นมากพอ มันจะเกิดขึ้นจริงในโลก สาม ดี นี่เองค่ะ วันนี้บูจะชวนคุยในหัวข้อเรื่อง เพราะติดอยู่ในโลกที่เป็นพลังงานลบ เราจะรักษาพลังงานให้บวกอย่างไร ต้องเข้าใจก่อนว่าทุกสิ่งในจักรวาลถูกสร้างมาจากพลังงาน และความสั่นสะเทือนในความถี่ที่มีลักษณะเฉพาะ รวมตัวกันก่อให้เกิดเป็นเรื่องราว สิ่งของ หรือเหตุการณ์ต่างๆ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เราติดอยู่ในพลังงานลบ ความสั่นสะเทือนต่ำ อันนี้ก็มีปัจจัยมาจากหลายทางด้วยกัน ที่สำคัญที่สุดคือ Implant Implant เป็นเทคโนโลยีที่คอยควบคุมความคิดของมนุษย์เราให้อยู่ในความสั่นสะเทือนต่ำ ที่สำคัญที่สุดความคิดเองก็อยู่ในชั้นพลังงานเช่นกันค่ะ เมื่อพลังงานใดที่มันเข้มข้นมากพอ มันจะถูกฉายให้เราเห็นจริงในโลก สาม ดี นี้เอง ไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆที่เราเสพอยู่ เหตุการณ์ที่เราเผชิญอยู่ในชีวิตประจำวัน และหลายๆปัจจัยที่มักจะดึงให้เราคิดลบ มันจะมีวิธีการใดบ้างล่ะที่ทำให้เรากลับมามีคลื่นความถี่ที่สูง พลังงานที่สูงสูงอีกครั้ง เนื้อหาวันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าทุกสิ่งในจักรวาลคือพลังงาน และทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างจากชั้นพลังงาน ซึ่งมีความเฉพาะตัว มีความสั่นสะเทือนและความถี่ที่มีลักษณะเป็นของตัวเอง พอมีพลังงานต่างๆที่มีลักษณะเหมือนกัน มาอยู่รวมตัวกัน เข้มข้นถึงระดับหนึ่งแล้ว มันจะถูกฉายให้เราเห็นจริง ผ่านเหตุการณ์และเรื่องราวต่างๆ ในโลก สาม ดี นั่นเองค่ะ เราคงเคยได้ยินคำว่า ความคิดของเราก็เป็นพลังงาน เมื่อเราคิดถึงเรื่องใดบ่อยๆ คิดจนเห็นภาพนั้นชัดเจน และมีความเข้มข้นมากพอ ความคิดในชั้นพลังงานนี้ แน่นอนจะถูกฉายให้เราเห็นจริงในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงมีคำกล่าวที่ว่า จงระวังความคิด เพราะความคิดจะกลายเป็นคำพูด จงระวังคำพูด เพราะคำพูดจะกลายเป็นการกระทำ จงระวังการกระทำ เพราะการกระทำจะกลายเป็นนิสัย จงระวังนิสัย เพราะนิสัยจะกลายเป็นบุคลิก และจงระวังบุคลิก เพราะบุคลิกจะกลายเป็นชะตากรรม พลังงานเป็นได้ทั้งพลังงานที่มีคลื่นความถี่ต่ำ การสั่นสะเทือนระดับต่ำ หรือเป็นพลังงานสูงที่มีความสั่นสะเทือนในระดับสูง แล้วเมื่อเรามาอยู่ในโลกที่ล้อมรอบไปด้วยพลังงานที่มีความถี่ต่ำ ติดอยู่ในความสั่นสะเทือนต่ำ เราจะรักษาพลังงานบวกของเราอย่างไร แล้วเราจะหลีกเลี่ยงพลังงานลบได้อย่างไร เมื่อเราติดอยู่ในโลกที่เป็นพลังงานลบ ซึ่งส่งผลต่อทั้งโลกทางพลังงาน และร่างกายในโลก สามดี อย่างแน่นอน อาการของร่างกายที่จะแสดงให้เรารับรู้ว่า ตอนนี้ร่างกายของเราเต็มไปด้วยพลังงานลบ พลังงานของเราเต็มไปด้วยพลังงานที่มีคลื่นความถี่ต่ำ เราสัมผัสผ่านร่างกายของเราได้ง่ายๆ คือเราจะรู้สึกปวดเมื่อยล้า หมดกำลังใจ เหนื่อยล้า หมดไฟในการทำงาน เกิดความกลัว ความวิตกกังวล อารมณ์เศร้า อารมณ์หดหู่ อารมณ์ต่างๆเหล่านี้ มีผลกระทบต่อตัวเราทั้งในชั้นพลังงาน และร่างกายของเราโดยตรง แน่นอนว่าถ้าใครฟังบูบ่อยๆ ก็จะเห็นว่าบูมักจะพูดถึงเรื่อง Implant เพราะ Implant เป็นเทคโนโลยีที่ดึงให้ตัวเรานั้นอยู่ในพลังงานลบ และหลายครั้ง Implant ตัวนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นให้เราเกิดความถี่ต่ำ หรือความสั่นสะเทือนในระดับต่ำ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสามารถรักษาความถี่ของเราให้อยู่ในระดับสูงมากพอ เราจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าบริสุทธิ์ เกิดความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่และไร้เงื่อนไข เพราะโลกของเรานี้ขับเคลื่อนไปด้วยพลังงานแห่งความรักค่ะ ทั้งความถี่ต่ำและความถี่สูง มีผลกระทบต่อร่างกาย เหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิตเราในโลก สามดี นี้อย่างแน่นอนค่ะ และจากผลการวิจัยพบมาแล้วว่า ภาวะความเครียด ความถี่ต่ำ มีผลกระทบต่อการหดสั้นลงของเทโลเมียร์ ยิ่งมีภาวะความเครียดหรือความถี่ต่ำมากเท่าใด การหดสั้นลงของเทโลเมียร์ก็จะไวขึ้นเท่านั้น และเมื่อเกิดการหดสั้นลงของเทโลเมียร์ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เราจะเกิดสภาวะที่เรียกว่าความแก่ ตามมาด้วยความเจ็บป่วยต่างๆนานา ซึ่งเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตในโลกนี้เป็นอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเรารักษาคลื่นความถี่ของเราให้สูง มีความสั่นสะเทือนในระดับสูง พลังงานที่เป็นบวก มีภาวะต่อเทโลเมียร์ ช่วยทำให้การหดสั้นลงของเทโลเมียร์นั้นช้าลง หรือถึงกระทั่งว่าเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ได้เลยค่ะ เราคงเคยได้ยินมาแล้วว่า มนุษย์ในโลกของเราเนี่ยแต่ก่อนแล้วจากประวัติศาสตร์นอกตำรานะคะ เราถูกตัดต่อยีนหรือพันธุกรรมของเราจากสี่สายให้เหลือสองสาย มันทำให้เราเกิดสภาวะที่เรียกว่าความแก่ ความเจ็บ และความตายในที่สุดค่ะ เราไม่ได้เหมือนกับบีอิงต่างดาวต่างมิติ ที่เขายังสามารถรักษาความเป็นหนุ่มเป็นสาวของเขาไว้ได้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แล้วบีอิงต่างดาวต่างมิติเนี่ย เขาก็รักษาความเป็นหนุ่มเป็นสาวของเขาได้ โดยวิธีการสองวิธีค่ะ วิธีการแรกเขาจะเก็บ ดี เอ็น เอ ของเขาเป็นลักษณะหยดน้ำเอาไว้ใกล้ๆกับ Core Energy ของ Atma ถ้าเราคิดง่ายๆคือเรานึกถึง Atma มันจะมีแสงต่างๆล้อมรอบแอตมาบริเวณจุดศูนย์กลางเนี่ยค่ะ ลักษณะจะเป็นสีขาวๆ อันเนี้ยเราจะเรียกว่า core energy เขาจะเก็บ ดี เอ็น เอ ของพวกเขาไว้ใกล้ๆ core energy ค่ะ มันจะทำให้พวกเขาคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวไว้ได้ หรือจะมีอีกวิธีการหนึ่งคือพวกเขาจะรักษาความยาวของเทโลเมียร์ไม่ให้หดสั้นลง ทำให้พวกเขายังรักษาความเป็นหนุ่มเป็นสาวเอาไว้ได้ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน นอกจากนี้ ประโยชน์ของการรักษาความถี่ของเราให้สูง รักษาความสั่นสะเทือนในระดับพลังงานของเราให้สูง มันยังช่วยให้เราสามารถเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าของเราได้ เชื่อมต่อกับ being ต่างดาวต่างมิติได้ ทั้งยังเชื่อมต่อกับซอส พลังงานของพระผู้สร้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราติดอยู่ในเหตุการณ์ลบๆ ติดอยู่กับพลังงานลบๆ ติดอยู่กับเรื่องราวเดิมๆ ประสบการณ์เดิมๆ ที่ทำอย่างไรแล้ว เราก็ไม่ผ่านมันไปสักที จักรวาลจะยังส่งพลังงานเดิมๆมาให้เราได้เรียนรู้ต่อไป ถ้าเรายังไม่สามารถก้าวผ่านบททดสอบนี้ไปได้ แน่นอนว่าการจะผ่านบททดสอบนั้นไปได้ เราจำเป็นต้องมีพลังงานหรือ energy ของเราที่มากพอ แสดงว่าเราจะคิดแบบเดิม มี energy แบบเดิมไม่ได้แล้ว หากเรายังวนลูปอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ และกำลังหาทางออกอยู่ สิ่งนี้คือสิ่งที่เราควรทำค่ะ เราต้องโฟกัสเป้าหมายว่าเป้าหมายของเราคืออะไร และจงประกาศเจตจำนงของเราให้แน่วแน่ว่าเราจะเอาชนะเหตุการณ์ต่างๆ เราจะเป็นคนใหม่ที่มี energy และความคิดแบบเดิมไม่ได้อีกต่อไป เราจะเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม จากหัวข้อที่ว่า เพราะติดอยู่ในโลกที่เป็นพลังงานลบ เราจะรักษาพลังงานให้บวกอย่างไร สิ่งแรกเลยคือเราต้องสำรวจตามสติอารมณ์ของเราให้ทัน ว่าตอนนี้อารมณ์ของเราอยู่ในสภาวะความสั่นสะเทือนที่เป็นความถี่ต่ำหรือความถี่สูง และเราจะเพิ่มความถี่ของเราได้อย่างไร ข้อแรกเลยหลายคนคงเคยได้ยินคำว่า โซแพน หรือเป้าหมายจุดประสงค์ที่ตัวเองมาเกิดในโลก สาม ดี บางคนเก่งมากเลยค่ะ เขามีเป้าหมายของเขา มีจุดประสงค์ของเขา เขาทราบจุดประสงค์ของเขาตั้งแต่เขามาอยู่ในโลกใบนี้ แต่บางคนพอเข้ามาสู่เส้นทางการตื่นรู้ แล้วถึงเข้าใจว่าเป้าหมายของตัวเองคืออะไร แต่สำหรับบางคนนั้นถึงขั้นที่ว่าไม่รู้ว่าเป้าหมายของตัวเองคืออะไร นานๆไปเกิดความรู้สึกที่ว่าอยู่ไปวันๆ อยู่ไปก็ได้ จะอยู่หรือไปก็ได้ เมื่ออารมณ์ถึงจุดนี้ มันจะค่อยๆจมดิ่ง พลังงานของเราจะค่อยๆลดต่ำลง เกิดสภาวะที่ไม่มีเป้าหมาย เกิดอารมณ์หดหู่ นี่คือสัญลักษณ์ของความสั่นสะเทือน และพลังงาน energy ของเราค่อยๆลดต่ำลง ห เรื่อยๆ สิ่งนี้น่ากลัวนะคะ เพราะที่สุดแล้ว ถ้าเราไม่มีเป้าหมายนานๆ พลังงานของเราลดต่ำลงเรื่อยๆ มันจะนำมาซึ่งสภาวะที่เรียกว่าซึมเศร้า เพราะเรารู้ดีว่าช่วงเวลานี้เราไม่มีเป้าหมาย หากเรารู้ว่าช่วงนี้ เวลานี้เรายังไม่มีเป้าหมาย หาสิ่งที่ตัวเองชอบไม่เจอ ความรู้สึกนี้เอง มันจะทำให้เราค่อยๆลดพลังงานชีวิตของเรา ค่อยๆลดความสั่นสะเทือนของ energy เราไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคือแอตมา แอตมาที่ตามธรรมชาติแล้วจะอยู่นิ่งไม่ได้ค่ะ พวกเราสร้างสรรค์กันตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราขาดเป้าหมายในการดำรงชีวิต ไม่มีเข็มทิศในการใช้ชีวิตนานๆ พลังงานชีวิตจะค่อยๆลดต่ำลง ความสั่นสะเทือนก็จะค่อยๆลดลงเช่นกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโฟกัสที่เป้าหมายของเราชัดเจน ยิ่งเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ ยิ่งเป็นเป้าหมายที่ทำเพื่อคนอื่นอย่างแท้จริงเท่าไหร่ ยิ่งเป็นเป้าหมายที่บริสุทธิ์เท่าไหร่ ยิ่งเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเท่าไหร่ ความสั่นสะเทือนของเราจะเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ ความสั่นสะเทือนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้คือความรักนั่นเองค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่พวกเราจะมาค้นหาเป้าหมาย แรงจูงใจเพื่อมาเติมพลังชีวิต มาเติม energy ของพวกเรากันค่ะ ข้อที่สอง สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือ ผู้คนที่เราคบค้าสมาคม ผู้คนที่เรามีปฏิสัมพันธ์โดยตรง เพราะตัวเราที่แท้จริงคือแอตมา แอตมาคือตัวพลังงาน ที่มีความถี่แตกต่างกันตามประสบการณ์ของแต่ละคน และการที่เรามีปฏิสัมพันธ์กันมีผลต่อพลังงานและร่างกายของเราโดยตรงค่ะ เพราะพลังงานหรือโลกพลังงานเป็นอะไรที่ไวมากๆค่ะ จนทำให้บางครั้งเราเนี่ยเผลอรับพลังงานของคนอื่นเข้ามาโดยที่เราเองก็ไม่ทันรู้ตัว สิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อเราทั้งในชั้นพลังงาน ต่อสภาวะอารมณ์ความเป็นอยู่ และร่างกายของเราปัจจุบันอย่างแน่นอนค่ะ ลองสังเกตดูเมื่อเราอยู่ใกล้กับคนที่มีพลังงานเป็นลบ มันจะทำให้อารมณ์ของเราเป็นลบตามมาเช่นกันค่ะ แน่นอนว่าทุกคนที่อยู่ในโลกใบนี้ ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอกับพลังงานที่เป็นลบ จนบางครั้งเราเองก็เสพติดพลังงานที่เป็นลบ โดยที่ตัวเราเองนั้นก็ไม่ทันรู้ตัว เพราะทุกคนที่อยู่ในโลก สาม ดี นี้ ถูกควบคุมไปด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Implant หากเมื่อไหร่ที่เราไม่มีสติ ปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล เราก็จะติดวนอยู่ในอารมณ์ที่เป็นลบ เพราะ Implant จะเป็นสิ่งที่คอยลดพลังงานของเรา เป็นเทคโนโลยีที่คอยกระตุ้นความสั่นสะเทือนต่ำ ทั้งความกลัว ความเศร้า ความวิตกกังวลต่างๆนานา และหลายครั้งที่เราเสพติดอารมณ์ลบจนเป็นนิสัย ดังนั้นผู้ที่เข้ามาสู่ในเส้นทางการตื่นรู้ จึงเริ่มปล่อยวางสถานการณ์ต่างๆ ที่ตัวเองไม่สามารถควบคุมได้ สถานการณ์ใดที่ตัวเองไม่สามารถควบคุมได้ จงปล่อยวางและรีบหันมาโฟกัสเป้าหมายของตัวเอง โฟกัสที่เป้าหมายของตัวเองในข้อแรก แล้วปล่อยวางปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ตัวอย่างสถานการณ์ การปล่อยวางเพื่อโฟกัสเป้าหมายที่ถูกต้อง จนนำไปสู่การพลิกเกม พลิกสถานการณ์ จากที่ความสั่นสะเทือนต่ำ ให้กลายเป็นเรื่องราวหรือสถานการณ์ที่เราสามารถ control ได้อยู่ในความสั่นสะเทือนในระดับสูงได้ และสามารถคุมเกมสถานการณ์ต่างๆได้ พวกเราจะใช้ชีวิตอย่างสนุก และพวกเราจะเป็นผู้ควบคุมเกมชีวิตนี้กันค่ะในวันนี้บูขออนุญาตยกตัวอย่างเรื่องความรักความสัมพันธ์ในชีวิตคู่มิติที่สามหรือโลก สามดี นี้ค่ะ มักจะเกิดปัญหาขึ้นในทุกคู่ เนื่องจากเราอยู่ในโลกที่เป็นพลังงานลบ และทุกคนที่มาเจอกัน เจอกันด้วยความรู้สึกที่ไม่ได้เติมเต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนแต่ละคนกำลังหาอีกครึ่งหนึ่งของหัวใจ เพื่อมาเติมเต็มกันและกัน เมื่อมาเจอกันต่างคนต่างมี อิมแพนต์ ที่คอยควบคุมอยู่ บางครั้งมันจึงเกิดความรู้สึกที่ว่าเรารักไปด้วยและเรากลัว เรามีความกังวลว่าวันหนึ่งความรักที่อยู่กับเรามันจะหายไป มนุษย์ในโลกนี้ไม่ได้เหมือนกับ บีอิ้ง ต่างดาวต่างมิติ ที่เขาอยู่ในระดับที่สูงแล้ว หรือเราเรียกว่ามิติที่ห้าขึ้นไป ที่ต่างคนต่างมาด้วยความรู้สึกที่เต็มร้อย ดังนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ที่จะเกิดปัญหาความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ เรายิ่งวนจมอยู่กับปัญหา เราจะยิ่งหมกมุ่น เสพติดอารมณ์ความเจ็บปวด ตัวอย่างสถานการณ์ เช่น พาตัวเองไปดื่ม พาตัวเองไปในที่ที่เป็นพลังงานลบ ฟังเพลงเศร้า หาเพื่อนระบายความรู้สึก ยิ่งเราทำแบบนี้เท่าไหร่ สถานการณ์ต่างๆ จะไม่เปลี่ยนแปลง เพราะทุกอย่างที่เราคิดอยู่ในชั้นพลังงาน และจักรวาลจะส่งพลังงานแบบเดิมที่เราคิดอยู่ซ้ำๆ คิดอยู่วนๆ ให้เราได้เรียนรู้ต่อไป ทั้งนี้โลกทางพลังงานส่งผลต่อร่างกายและจิตใจของเราอย่างแน่นอน จงปล่อยวางสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ จำไว้ว่าเราไม่สามารถควบคุมความคิดของคนอื่นได้ สิ่งที่เราสามารถทำได้คือเราสามารถควบคุมสติความคิดของตัวเอง นำตัวเองไปสู่อารมณ์ที่เรียกว่าปล่อยวาง และจงหันมาโฟกัสในการพัฒนาตัวเอง ทั้งทางด้านพลังงาน ร่างกายและจิตใจ เมื่อไหร่ที่เราสามารถทำแบบนี้ได้ Energy ของพวกเราจะสูงขึ้น ความสั่นสะเทือนจะสูงขึ้น เราจะเริ่มมีสติ และควบคุมเกมหรือสถานการณ์นั้นๆได้ เช่นเดียวกับปัญหาที่มักจะเกิดกับเพื่อนร่วมงานในโลก สาม ดี ซึ่งปัญหาเนี้ยบูมักจะมีเพื่อนๆมาปรึกษาบ่อย ทุกอย่าง เช่นเดียวกับปัญหาที่ทำงานเพื่อนร่วมงานในโลก สาม ดี ทุกอย่างถูกควบคุมไปด้วยระบบการเงิน ระบบเศรษฐกิจ เหมือนบังคับให้พวกเราต้องทำงานเป็นทาสของเงิน แต่เมื่อไหร่ที่เรามาโฟกัสที่เป้าหมาย ในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และมีวินัย ต้องมีวินัยด้วยนะคะ มันจะทำให้ความสั่นสะเทือน ความถี่ของเราสูงขึ้น จงปล่อยวางเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ โฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง คุณจะสามารถคุมเกมชีวิตนี้ได้ หาแรงจูงใจ พัฒนาศักยภาพ โฟกัสที่เป้าหมายของตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณเจอสิ่งที่เป็นแรงจูงใจ ทำให้คุณมีพลังงาน ความถี่ที่สูงขึ้น เมื่อนั้นคุณจงวิ่งให้เต็มสปีด จงเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมในทุกๆวัน แทนที่จะจมอยู่กับปัญหาที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อย่าบังคับฝืนใจใคร เพราะนั่นถือเป็นประสบการณ์ของพวกเขา แต่จงหันกลับมาโฟกัสเป้าหมายและพัฒนาศักยภาพของคุณเอง เมื่อคุณโฟกัสที่เป้าหมายของคุณแล้ว เจอเป้าหมาย soul plan ของคุณแล้ว อย่าลืมว่าวิ่งให้สุดกำลังที่คุณมี ที่สำคัญที่สุดคือการคิดถึงตัวเองในแง่ลบ หรือการพูดถึงตัวเองในแง่ลบ มันจะนำมาซึ่งอารมณ์สภาวะเครียด ความถี่ต่ำ นำไปสู่ภาวะซึมเศร้า ซึ่งเป็นการสั่นสะเทือนในระดับที่ต่ำมากๆ โฟกัสที่การรักษาความสั่นสะเทือนของคุณให้สูงเข้าไว้ เมื่อคุณสามารถควบคุมตัวเองได้ คุณจะสามารถควบคุมโลกที่อยู่รอบตัวคุณได้ ข้อที่สาม เรื่องอาหาร อาหารมีผลกระทบต่อความถี่และพลังงานของเราโดยตรง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลคือพลังงาน รวมถึงอาหารก็มีทั้งพลังงานบวกและพลังงานลบ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เราดื่มหรือกินอาหารเข้าไป เท่ากับว่าเรากำลังนำพลังงานเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นหลายคนที่เข้ามาสู่เส้นทางการตื่นรู้แล้ว พวกเขาไม่สามารถดื่มกินอาหารแบบเดิมได้ต่อไป พวกเขาจะเริ่มหันมากินอาหารมังสวิรัติ อาหารจากธรรมชาติ หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป อาหารธรรมชาติที่มีความถี่สูง พวกเขาจะหันมาทานอาหารที่มาจากธรรมชาติ มีความถี่สูง เพราะพวกเขารู้ดีว่าการดื่มหรือกินของต่างๆที่มาจากการเอาชีวิตของผู้อื่นนั้น มันเต็มไปด้วยพลังงานที่มีความถี่ลบ เพราะก่อนที่สัตว์ต่างๆจะถูกฆ่า มันเต็มไปด้วยพลังงานลบ มีความกลัว ความกังวล สัตว์ต่างๆ กลัวที่ชีวิตมันจะจบลงเช่นกัน และเมื่อเรากินสัตว์ต่างๆที่เต็มไปด้วยความกลัว ความวิตกกังวล พลังงานเหล่านี้จะสะสมอยู่ในร่างกายของเรา อันนี้บูยังไม่นับถึงเคมีต่างๆ สารกระตุ้นต่างๆ ที่ปัจจุบันนี้เร่งให้กับวงการปศุสัตว์อย่างมากมาย ด้วยความเคารพนะคะ การเลิกทานเนื้อสัตว์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะเราเคยชิน คุ้นชินกับการทานเนื้อสัตว์มานานมากแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันมีปัจจัยมาจากหลายๆทาง ทั้งทางสุขภาพ ความพร้อมในหลายๆด้าน เมื่อถึงเวลาแล้ว เราจะค่อยๆเลิกทานเนื้อสัตว์ได้เอง หลายคนกำลังฝึกทานอาหารที่มาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเจ มังสวิรัติ หรือพยายามที่จะหลีกเลี่ยง บูขอชื่นชมและให้กำลังใจนะคะ ตัวบูเองก็เลิกทานเนื้อสัตว์มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ต่อไปหัวข้อที่สี่ การติฉินนินทา อารมณ์อิจฉาริษยา เป็นความสั่นสะเทือนต่ำ และยังเป็นตัวกระตุ้นอิมแพนต์ ดึงอารมณ์ลบให้เข้าสู่สนามพลังงานของเราโดยตรงและอย่างรุนแรง ทั้งเป็นการกระจายพลังงานลบไปยังสนามพลังงานของตัวเอง และสนามพลังงานของโลก ทำให้โลกของเรายิ่งเต็มไปด้วยพลังงานลบ ความสั่นสะเทือนลบยิ่งขึ้น ผู้ที่ตื่นรู้ทุกคนย่อมตระหนักดีว่าเรื่องนี้มีผลกระทบต่อพลังงานของเขาโดยตรง พวกเขาจะมีสติทุกครั้งเมื่อเจอสถานการณ์ที่ทำให้เราต้องร่วมอยู่ในวงติฉินนินทา พวกเขาจะพยายามพาตัวเองออกจากสถานการณ์นั้น และหากรู้ตัวว่าตัวเองชื่นชอบหรือติดนิสัยที่จะร่วมวงสนทนา จงพยายามดึงสติตัวเองทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะเมื่อเราเข้าสู่ในวงสนทนาที่มีอารมณ์ควบแน่นไปด้วยการติฉินนินทา อิจฉาริษยา จะเป็นเหตุให้เราเกิดความสั่นสะเทือนต่ำ ต่ำลงเรื่อยๆ และนำไปสู่การเริ่มตัดสินผู้อื่น การตัดสินผู้อื่น เป็นสิ่งที่ผู้ที่ตื่นรู้ถึงระดับหนึ่งแล้ว เขาจะไม่ตัดสินผู้ใด จะเริ่มไม่ตัดสินใคร หลายคนที่เข้ามาสู่เส้นทางการตื่นรู้ พวกเขาจะตัดสินคนอื่นน้อยลง แต่จะหันมาพัฒนาโฟกัสที่พลังงานและรักษาความถี่ของตัวเองให้สูงอยู่เสมอ ข้อที่ห้า โซเชียลมีเดีย อินเทอร์เน็ต ทีวี รายการต่างๆ จริงๆแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มีประโยชน์มากเลยค่ะ แต่เนื่องด้วยโลกของเราเต็มไปด้วยความถี่ที่เป็นลบ ดังนั้นรายการต่างๆในโซเชียลจึงมักจะทำขึ้นเพื่อดึงให้เราเข้าสู่อารมณ์ที่เป็นลบ เช่น ข่าวฆาตกรรมยิ่งเป็นข่าวดังมากแค่ไหน มนุษย์ในโลกของเราก็จะยิ่งสนใจติดตาม คิดตาม คอยตาม ยิ่งขึ้น ผู้ที่เข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้แล้ว พวกเขาจะไม่สามารถดูรายการเดิมได้ต่อไป เพราะพวกเขารู้ดีว่าการดูสิ่งต่างๆเหล่านี้มีผลต่อสนามพลังงานของพวกเขาโดยตรง พวกเขาจะเลือกดูสื่อที่แตกต่างไปจากเดิม เพื่อรักษาพลังงานของเขาให้สูงขึ้น สุดท้ายแล้ว เมื่อมนุษย์เข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ สิ่งที่พวกเขามักจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคือ หนึ่ง พวกเขาเลือกที่จะปล่อยวาง เหตุการณ์ ผู้คนต่างๆ ที่พวกเขาไม่สามารถควบคุมได้ แล้วหันมาโฟกัสที่เป้าหมายของตัวเอง พวกเขาจะเลือกคบค้าสมาคมกับผู้ที่มีคลื่นความถี่ในระดับสูง พวกเขาจะดึงดูดคนลักษณะที่มีความถี่เหมือนกันเข้าหากัน เพราะตัวตนที่แท้จริงของพวกเราคือพลังงาน พวกเราจะดึงดูดลักษณะพลังงานที่เหมือนกันเข้าหากัน บูอยากจะบอกกับทุกคนว่าจงให้อภัยตัวเองในอดีต ใจดีกับตัวเองนะคะ หลายครั้งเราไม่สามารถควบคุมเกมหรือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ได้ จงปล่อยวางค่ะ แล้วหันมาโฟกัส เปลี่ยนเป้าหมายมาโฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง ปล่อยวางตัวเองจากอดีตที่ผ่านมา ให้อภัยตัวเองนะคะ จงให้อภัยตัวเอง และให้อภัยผู้อื่น สิ่งต่างๆที่ยึดมั่นถือมั่น ความเกลียดแค้น ขุ่นเคือง สิ่งต่างๆเหล่านี้ปล่อยได้ยากค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราปล่อยได้ เราจะใช้ชีวิตอย่างโฟลว์ขึ้น ขอให้ทุกคนฝึกสติ สมาธิ ฝึกฮีล ออกเจอร์นี่ เพื่อให้จิตใจของตัวเองสงบ เพิ่มการตระหนักรู้ในตัวเอง เพิ่มการเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของเรา ที่สำคัญ การฝึกฮีลและออกเจอร์นี่ จะทำให้เราเชื่อมต่อกับซอสหรือพระผู้สร้างได้อย่างเสถียรขึ้น สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากวงจรอุบาทของการติดอยู่ในพลังงานลบ จงหางานอดิเรกที่เพิ่มพลังงาน energy ในการใช้ชีวิตและจิตวิญญาณ ใจดีกับตัวเองนะคะ จงโอบกอดตัวเอง ปฏิบัติกับตัวเองด้วยความเมตตา เช่นเดียวกับที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่น ปล่อยวางความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต หยุดที่จะโหยหาอดีตที่ผ่านมา จงอยู่กับปัจจุบัน และจดจ่อในปัจจุบันทุกสิ่งที่คุณกำลังทำ ฝึกรักตัวเองนะคะ รักตัวเองให้เป็น รักจนสามารถกระจายความรักนี้ส่งต่อให้กับผู้อื่นได้ นี่คือวิถีที่ Being ต่างดาวต่างมิติ เขาฝึกกันตั้งแต่เด็ก จะมีการอบรม จะมีการสอนตั้งแต่เด็กๆเลย ตอนนี้ยังไม่สาย รักตัวเองและกระจายความรักของเราอย่างไม่มีเงื่อนไข นี่คือการสร้างความสั่นสะเทือนในระดับสูงสุด และสามารถส่งผลกระทบแบบระลอกคลื่นต่อโลกที่อยู่รอบตัวเรา จำไว้ว่าระหว่างการเดินทาง จงฝึกมองว่านี่คือเกม มันคือเกมชีวิต เราคือผู้เล่น และที่สำคัญเราคือผู้คุมเกม เชื่อมั่นว่าตัวเรานั้นมีพลังงานของซอส มีพลังงานของพระผู้สร้างอยู่ในตัว ดังนั้นเรามีพลัง เรามีอำนาจในการกำหนดลิขิตเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ค่ะ ขอให้สิ่งมหัศจรรย์ต่างๆ จงบังเกิดขึ้นกับตัวบูเองและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนสนใจการออกเจอร์นี่ การเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าของเรา ผ่านการฝึกฮีล หรือสนใจความรู้เกี่ยวกับการเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์เพิ่มเติม บูเองจะแนบลิงก์ต่างๆไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบเรื่องราวที่บูนำมาเสนอ ช่วยกด Subscribe เพื่อชมเนื้อหาใหม่ๆ แล้วเจอกับบูในรายการ Energy Design ได้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ